เมื่อคนคนหนึ่งละตัวตนได้จริง จะเป็นอย่างไรในชีวิตประจำวัน พระพุทธเจ้าตรัสในอนัตตลักขณสูตรว่า สิ่งทั้งหลายไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา เมื่อจิตเห็นความจริงนี้ พฤติกรรมในชีวิตประจำวันจะเปลี่ยนอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะไม่มีเราให้ยึดแล้ว หลายคนที่ปฏิบัติธรรมเพื่อละตัวตน อาจจะเกิดความสงสัยว่า ณ ตอนนี้สามารถละตัวตนได้แล้วจริงหรือเปล่า จะมีวิธีเช็คไหม ถ้างั้นลองมาเช็คกันดู 1. เวลามีคนชมไม่รู้สึกเหลิง และไม่ยึดคำชม เวลาที่ได้รับคำชม แต่ใจสงบ ไม่คิดว่า ฉันเก่ง ฉันดีกว่าใคร รับฟังอย่างมีเมตตา ขอบคุณ แล้วเดินหน้าทำสิ่งที่ควรทำต่อ ที่เป็นแบบนี้เพราะรู้ว่าความสามารถและผลงานนี้เกิดจากเหตุปัจจัย ความเพียร ความช่วยเหลือของคนอื่น ไม่ใช่ของเรา 2. เวลามีคนด่า ไม่โกรธ ไม่ปกป้องตัวเอง เมื่อเวลาถูกตำหนิแล้ว ใจไม่ดิ้น ไม่ตอบโต้ด้วยความแค้น ฟังคำตำหนิอย่างรู้เท่าทันอารมณ์ ถ้ามีประโยชน์ก็รับไว้ ถ้าไม่มีก็ปล่อยไป เป็นแบบนี้เพราะเห็นว่าคำพูดนั้นเป็นเพียงเสียงที่เกิดจากเหตุปัจจัย อารมณ์ ความคิดของเขา ไม่ใช่การทำร้ายตัวเรา เพราะตอนนี้ไม่มีตัวเราให้ยึดว่าถูกทำร้าย 3. เวลาทำงานบ้านก็ทำด้วยใจสงบ เวลาล้างจาน กวาดบ้าน ทำงานเล็กๆ น้อยๆ อย่างใส่ใจ ไม่บ่น ไม่หงุดหงิด ทำไป เพราะมันคือสิ่งที่ควรทำ ไม่ใช่เพราะฉันต้องทำเพื่อให้คนเห็นคุณค่า เป็นแบบนี้เพราะการกระทำนี้เป็นธรรมชาติของเหตุและปัจจัย ไม่ต้องสร้างตัวตนจากการทำงานนั้น 4. เวลาทำพลาดก็ไม่โทษตัวเอง ไม่จมทุกข์ เมื่อทำงานพลาด รู้ว่าพลาด แต่ไม่ตีค่าเป็น ฉันแย่ แก้ไขอย่างมีสติแล้วก้าวต่อไป เป็นแบบนี้เพราะรู้ว่าความผิดพลาดคือเหตุปัจจัยที่เกิดจากเงื่อนไขต่างๆ ไม่ใช่ความล้มเหลวของตัวฉัน 5. เวลาช่วยคนอื่นจะไม่หวังบุญ ไม่คาดหวังการตอบแทน เมื่อยื่นมือช่วยโดยไม่หวังให้เขามารักหรือชมเราทำแล้วใจสบาย ไม่คาดหวังผล เป็นแบบนี้เพราะเห็นว่าความช่วยเหลือคือเหตุปัจจัยหนึ่งที่ควรทำในสังคม ไม่ใช่การสร้างภาพลักษณ์ตัวตน 6. เวลาตัดสินใจจะไม่เอาฉันอยากได้เป็นศูนย์กลางการตัดสินใจ คุณจะตัดสินใจจากเหตุผลที่เหมาะสมต่อส่วนรวม ไม่ใช่เพื่อเอาชนะหรือสนองความอยากส่วนตัว และยอมถอยเมื่อเห็นว่าเป็นประโยชน์แก่ภาพรวม เป็นแบบนี้เพราะไม่มีตัวฉันที่ต้องชนะ แต่มีเพียงการเลือกสิ่งที่สอดคล้องกับเหตุปัจจัยที่ดีที่สุด สรุป วิธีเช็คคือ เวลาโดนกระทบใจ ใจดิ้นมากไหม โกรธน้อยใจ เหลิง ถ้าใจเริ่มนิ่ง แปลว่าตัวตนคลายอุปาทาน เวลาได้หรือเสีย ดีใจ เสียใจแรงไหม ถ้ารับได้ตามเหตุปัจจัย ตัวตนคลายแล้ว แล้วเวลาอยู่ลำพังต้องหาคนหรือสิ่งของมาสร้างค่าให้ตัวเองไหม ถ้าอยู่ได้อย่างสงบ ตัวตนเบาบาง การละตัวตนไม่ได้ทำให้เราหยุดทำอะไร แต่คือการทำทุกอย่างด้วยใจที่ไม่ดิ้น ไม่แบก ไม่ยึด นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดเห็นด้วยปัญญาตามความเป็นจริงว่า นี่ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ความยึดมั่นย่อมสิ้นไป อนัตตลักขณสูตร